สองปีผ่านไปไวจริงๆคู่นี้พี่อ๊อฟ ศุภณัฐกับธัญญ่าครับผม
ไม่ค่อยมีภาพคู่เห็นบ่อยนัก แต่บอกเลยว่าเขาก็รักกันดีคุณผู้ชมขาถึงแม้จะมีข่าวต่างๆ นานาดราม่าเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยแป๊บๆสองปีและสำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐแล้วก็ธัญญ่าอาร์สยาม เราได้มีโอกาสวิดีโอคอลสัมภาษณ์น้องอ๊อฟกันว่า ความรักครั้งนี้เป็นยังไงแล้วก็อัปเดตช่วงโควิดด้วย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เชิญค่ะ
เชิญครับ
เอ่อ แฮปปี้แบบได้เจอกันบ่อยมากนะครับ
อืม
เพราะว่ายุคโควิดอย่างเงี้ยเรายิ่งเรายิ่งคิดถึงกันบ่อยขึ้น อีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างมีความเครียดอยู่ในตัวฮะ
อืม
ก็เลย มันก็เลยแบบ เออ ถ้าเกิดได้มาได้มาเจอในพื้นที่สบายใจของตัวเองทั้งสองฝ่ายอะมันก็จะมันก็จะแบบคลี่คลายอารมณ์และความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้น
อืม
พอเรียนเต็มวันมาวันหนึ่งปุ๊บคิดถึงกันอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม ก็
อย่างน้องเองก็ทำธุรกิจอยู่
ค่ะ
เขาก็มีปัญหามากมายรอบตัว เขาก็จะคิดถึงเราบ่อย
อืม
อ๊อฟก็เลยไปหาเขาบ่อยฮะ วิธีดูแลความรักเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
เพิ่งรู้เมื่อสองวันที่แล้วนี่เองก็คือการที่
<chuckles>
เอ่ยปากชมเขาว่าเขาสวยจังเลย
<chuckles>
แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบครับ <laughs> เพราะว่าปกติอะเราเป็นคนไม่พูด
<chuckles> ผู้หญิงชอบอะ
<coughs> เราเป็นคนไม่พูดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึก ความรู้สึกชื่นชอบ ความรู้สึก เอ่อ รู้สึกดีกับเขาเนี่ย เราจะเก็บเอาไว้ในใจ แฮปปี้ดี
อย่าง
แฮปปี้ดี ดูแลกันครับ ช่วงนี้ต้องดูแลกันดีๆ
คือสัมภาษณ์